การพัฒนาและปรับปรุงจุดเด่นอะไรบ้าง พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับผมช่างมอนนะครับวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากสำหรับลูกค้าคูโบต้าทุกท่านนะครับ สิ่งดีๆนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาชมกันนะครับก็คือนะครับทางสยามคูโบต้านะครับได้มีการพัฒนาแทรกเตอร์นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะครับก็คือแทรกเตอร์ซีรีส์ L รุ่น L5228 นะครับ L5228 นะครับซึ่งมีการพัฒนานะครับและปรับปรุงนะครับมาจากรุ่นเดิมนะครับที่เป็น L5018 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำว่ามีการพัฒนาและปรับปรุงจุดเด่นอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ดูจากที่เห็นเลยนะครับก็คือรูปโฉมด้านหน้านะครับชุดกระจังหน้านะครับที่ออกแบบมาใหม่นะครับให้ความแข็งแรงและคงทนยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังให้ความสวยงามด้วยนะครับ และยังให้ความสะดวกสบายในการใช้งานยิ่งขึ้น อย่างเช่นนะครับถ้าเป็นซีรีส์ L50 ของเรานะครับเวลาเราจะเปิดฝากระโปรงนะครับต้องหมุนตัวนี้แล้วก็ ดึงนะครับ แล้วก็เปิดชุดฝากระโปรงด้านหน้าครับ แต่ถ้าเป็นซีรีส์ L 5228 ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเราไม่ต้องถอดชุดกระจังหน้านะครับสามารถเปิดฝากระโปรงได้เลย สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้มาพร้อมนะครับรูปโฉมแบบใหม่นะครับที่ให้ความสวยงาม ดุดันยิ่งขึ้นนะครับตามสโลแกนกระทิงดุเลยนะครับสำหรับซีรีส์ L 5228 ของเรานะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีการพัฒนา ชุดไฟหน้า จากรุ่นเดิมนะครับเป็นรุ่นแบบใหม่ที่เป็นชุดไฟแบบ LED นะครับซึ่งให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนะเมื่อลูกค้านะครับต้องทำงานตอนกลางคืนนะครับเพราะมีลูกค้าหลายท่านนะครับชอบทำงานตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าบอกว่านะครับอากาศมันเย็นนะครับและรถก็ไม่ร้อนนะก็เลย มีการพัฒนาชุดไฟหน้าออกแบบมาใหม่นะครับให้เป็นชุดแบบไฟแบบ LED นะครับให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ด้านในนะครับยังมีชุดการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในชุด วาล์วนะครับ ตรวจเช็คกรองอากาศอุดตันนะซึ่งมีการพัฒนามาจากเดิมรุ่นเดิมที่ไม่มีนะครับ แล้วมันดียังไงนะครับ ชุดวาล์วนี้นะครับจะแจ้งเตือนนะครับที่ตรงแผงหน้าปัดนะครับให้ผู้ขับขี่ได้รับทราบว่าตอนนี้กรองอากาศเกิดการอุดตันนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่นะครับลงมาทำความสะอาดกรองอากาศนะครับ ถ้าทำความสะอาดกรองอากาศบ่อยๆนะครับระบบอากาศที่เข้าไปในชุดห้องเผาไหม้ จะได้สะดวกและก็ระบบห้องเผาไหม้จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แต่ถ้าจากรุ่นเดิมที่ไม่มีนะครับถ้าลูกค้าไม่มีการทำความสะอาดอาจจะส่งผลให้อากาศที่เข้าห้องเผาไหม้ได้อย่างไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ ปริมาณที่ไม่เหมาะสม นะครับและนอกจากนี้จุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับที่มีการพัฒนามาปรับปรุงมาใหม่นะครับนั่นก็คือชุดวาล์วของเครื่องยนต์ จากเดิมนะครับที่เป็น L5018 นะครับที่เป็น 4 สูบ 8 วาล์วนะครับ มาเป็น 4 สูบ 16 วาล์ว แล้วปรับปรุง 16 วาล์วเนี่ยมันดียังไงนะครับ นั่นคือหมายว่า ในชุด1กระบอกสูบนะครับจะมีชุดวาล์วอยู่4วาล์วนะครับก็จะมีวาล์ว ID 2 วาล์ววาล์วไอเสีย 2 วาล์ว ข้อดีของวาล์ว ID 2 วาล์วก็คือ จะมี2ช่องทางนะครับเพื่อให้อากาศนะครับเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ระบบการจุดระเบิดของชุดห้องเผาไหม้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับยังมีวาล์วไอเสีย 2 วาล์วเมื่อมีการเผาไหม้นะครับจะต้องมีการระบายไอเสียออกซึ่งในรุ่น L52 ที่มีวาล์วไอเสีย 2 วาล์วนะครับจะสามารถระบายอากาศไอเสียได้ดียิ่งขึ้น นะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับที่เป็น L5018 ที่มี 2 วาล์วนะครับที่มีวาล์ว ID 1 วาล์ววาล์วไอเสีย 1 วาล์วต่อสูบ ทำให้ระบบระบายอากาศหรือดูดอากาศได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นจุดเด่น อย่างหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานของระบบเครื่องยนต์ ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะ และนอกจากนี้นะครับ รุ่น L5228 ยังมีการพัฒนาชุดเบาะนั่งนะครับออกแบบมาใหม่นะครับจากเดิมที่เป็นเบาะแบบแบนนะครับอันนี้เป็นแบบโอบนะครับสรีกับสรีระคนนั่งขับขี่นะครับทำให้ลดความเมื่อยล้าในการใช้งานนะครับและนอกจากนี้นะครับยังเพิ่มสปริงด้านล่างนะครับทำให้เบาะนั่งนะครับมีความนิ่มนวลยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่นะครับไม่เมื่อยล้าในขณะใช้งาน และนอกจากนี้เพิ่มมาที่ชุดเกียร์หลักนะครับเป็นแบบ ชุดซิงโคนะครับทำให้นะครับการเข้าเกียร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับลดเสียงดังนะครับในขณะเข้าเกียร์ นะครับสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงมาสำหรับซีรีส์ L52 ของเรานะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มชุดไฟ2อุปกรณ์ด้านหลังนะครับ ที่เป็นไฟแบบ LED นะครับให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อลูกค้าต้องทำงานตอนกลางคืนนะครับ2อุปกรณ์ด้านหลังนะครับให้สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล อันนี้เป็นการพัฒนาและปรับปรุงของซีรีส์ L 5228 ใหม่ล่าสุดของบริษัทคูโบต้านะครับที่จะ มาจำหน่ายในปีนี้นะครับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรไทยของเรานะครับสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเทคนิคนะครับที่มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับจากแผนกช่างบริการของบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ และถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ โปรโมชั่นหรือว่าราคานะครับสามารถติดต่อฝ่ายขายบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ